อุ้ยดาวมาแล้วคุณหนูขอดาวให้ยายหน่อยหน่อย
อืม
ขอดาวหน่อยค่ะอะไรกันเนาะขอดาวอีหลาขอไปอีเออยิ้มใส่อีหลาขอดาวไป จ้าแม่โอ้มันยนยนขอได้จ้าขอดาวจ้าอ๋อนนนนนนสวัสดีจ้าอีหลาเขาได้หวัดดี
เขาบอกเขาบอกว่าคนที่นี่เก่งคนที่นี่ว่าเก่งคือคือแย่นะ
เออ เออ เออ
อืม
จ้า
คนที่นี่คือยังพอมันนี่
เออเออจัดใจโอ้จัดใจมันพวกนี้ถ้าแอลกับบ่มีคือแม่หลายคือแอนหลายเต้นหัวเอาหัวดิบไปมันพวกนั้นแอลได้พอนั่น
ไงอีน้อยมันลุกขึ้นเก่งเอ้ยจากเที่ยงงานมาคือมันหรอก
เออไม่ยะโอ้ยตับซื้อปิ้งตับมาให้พวกเนี้ยคุณน่ะอ่าซื้อปิ้งตับกับปิ้งไก่กับปิ้งหมู
คนเก่งอืมคนเก่งไง
โอ้ อ่าเรียกกินเองลูกโอ้ยบางไงโอ้ยล่ะก็บอกจานไม่แม่แน่ลูก
อืม
ดีเมยโอ้ยเออโอ้ยเรียกกินปิ้งตับ
เฮ็ดหยังกัน